ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าชิโร่นะคะ วันนี้เราจะมาทำหนอนพ่นพิษกันค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือวัสดุที่เราจะทำหนอนพ่นพิษนะคะ จะมีกระดาษทิชชู่นะคะ กระดาษทิชชู่ก็จะดูดซับน้ำเข้าไปนะคะทำให้มันขยายนะคะ นี่คือตัวอย่างค่ะ อันแรกทำอย่างไงนะคะคะเนล
เราต้องม้วนแล้วเราก็ต้องดึงยืดอย่างนี้
ต่อไปก็ดึงออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ระบายสีค่ะ จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เวลาระบายสีเสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีน้ำนะคะ พอแตะลงไปปุ๊บมันจะยืดๆนะคะ ก็จะใช้กระดาษทิชชู่ดูดซึมน้ำนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็คือหนอนพ่นพิษค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะใช้ดินสอนะคะ แล้วก็กระดาษทิชชู่นะคะ ค่อยๆม้วนค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ และดันลงไปค่ะ พอดันลงไปนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเสริมความหยักๆค่ะ แบบนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้ความสะดวกในการระบายสีนะคะ เราจะมาระบายสีกันก่อนเลยค่ะ ระบายสีได้ตามใจท่านผู้ชมเลยนะคะ ไม่ต้องระบายให้ทั่วนะคะ ระบายแค่ตรงนี้นะคะ เวลาโดนน้ำนะคะ มันจะสะบัดออกไปเองนะคะ แบบของคาเนลเลยค่ะ ในระบายเลยเยอะเยอะเลยค่ะ เยอะๆเลยค่ะ พยายามหาสีที่มันสว่างๆแล้วก็ไล่สีกันได้นะคะ มันจะผสมออกมาได้สวยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ระบายไปเรื่อยๆเลยนะคะ ต่อไปหนูจะเอาเป็นสีเขียวค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หนอนพ่นพิษคะแนนเสร็จหรือยังคะ นี่ค่ะ ต่อไปให้ทำการดึงออกจากดินสอนะคะ ที่นี้ทำง่ายนะคะ ถ้าคุณมีกระดาษทิชชู่จะเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ กับดินสอนะคะ แล้วก็สีค่ะ แต่ถ้าไม่มีสีก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นตัวเปล่าๆสีขาวๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ คะแนนเสร็จหรือยังคะ โชว์ขึ้นมาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ ต่อไปก็ดึงออกเลยนะคะ ดึงออกเลยค่ะ อึ๊บ มาดูตอนที่ดูดน้ำกันเลยนะคะ 1 2 3นี่ค่ะ กระดาษทิชชู่ค่อยๆดูดซับน้ำเข้าไปแล้วนะคะ
ว้าว สวยจังเลย
วิธีนี้ก็จะทำให้หนอนของเราพ่นพิษออกมานะคะ แบบนี้เลยค่ะ ดึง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 เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นหนอนแบบนี้เลยนะคะ สีผสมกันแบบนี้จะสวยมากเลยค่ะ เป็นหนอนกระดิบดิบดิบเลยค่ะ การเล่นแบบแข่งกันด้วยนะคะ คือถ้าหนอนของใครไปสู่เส้นชัยก่อนก็จะชนะนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ 1คะแนนเอาขึ้นมาแล้ว ไม่ต้องบีบน้ำเยอะเกินไปนะคะ 1 2 3 เริ่ม ขยายเลย ขยายเลยเจ้าหนอน เห็นไหมคะว่าหนอนของเราเวลาดูดซึมน้ำเข้าไปจะขยายออกมา เพราะว่ามันอวบน้ำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หนอนพ่นพิษของเรานะคะ ก็เสร็จลงแล้วค่ะ ถ้าใครอยากจะให้มาชิโรมาทำงานประดิษฐ์อะไรแบบนี้อีกนะคะ คอมเมนต์ลงได้ด้านล่างเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ชิโร่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย